เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
อ้าวเป็ดธิดาครูบอกแล้วว่าจะเข้าห้องพักครูไว้เคาะประตูก่อนอยู่ๆเปิดประตูเข้ามาแบบนี้ถ้าเกิดครูกำลังทำอะไรที่มันน่าอายจะทำยังไงเนี่ย
ทำอะไรที่มันน่าอายคือแบบไหนล่ะคะครูโย่ง
มันจะน่าอายแบบไหนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันน่าอายจะมาทำในห้องพักครูทำไม
เพราะว่าที่นี่มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของครูไง
โหจากห้องพักครูกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซะอย่างนั้น
อย่างเมื่อกี้ครูกำลังจะแอบตดอยู่ดีๆพวกเธอเข้ามาครูเลยต้องรีบกลั้นจุกเลยเนี่ยจุกลิ้นปี่
ครูโย่งน่าเกลียดอ่ะ
อ้าวคนจะตดว่าน่าเกลียดงั้นก็น่าเกลียดกันทั้งโลกนั่นแหละ อ้าวในนี้มีกบด้วยเหรอใครปล่อยเข้ามาวะ
ครูโย่งนั่นละปล่อยเข้ามา
เสียงแบบนี้ผมว่าไม่ได้ออกมาแค่ลมนะมันจะต้องมีเนื้อหาออกมาด้วย อ้าวเฮ้ยไอ้มายังไง
ว่าจะมาเข้าสิงครูโย่งแต่โดนระเบิดกบ
เออดีสมน้ำหน้าชอบแอบมาอยู่ใต้โต๊ะครูดีนักอ่ะทีนี้ชั้นเรียนห้องเราก็ว่างไปเลยหนึ่งโต๊ะจะได้สอนสบายๆหน่อย
มันจะสอนสบายขึ้นได้ยังไงเนี่ยครูโย่ง
ครูไม่รู้ครูหลอนตัวเองอ่ะเพราะเธอมีธุระอะไรเหล่ามาสิ
แล้วศพไอ้ทำยังไงกับมันดีครับ
ปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวก็ฟื้น
คือเรื่องที่เราอยากจะมาคุยกับครูโย่งวันนี้เรื่องของเฉวงนะคะ
ตั้งแต่โดนพ่อมดเสื้อลายลักพาตัวไปยังติดต่อไม่ได้เลยผมใช้ skill เรียกกลับมาก็ไม่ได้ป่านนี้เฉวงจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมมาเป็นห่วง
อ๋อเรื่องเฉวงนั่นเองตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็สั่งให้โคบานไปคอยตามสืบอยู่ว่าอยู่แถวไหน
ผู้ใหญ่บ้านนี่ลุงจอใช่ไหมครับ
เออไอจอนนั่นแหละแต่พวกเธอไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลอะไรขนาดนั้นไอพอหมดเสื้อลายมาจะเอาเฉวงไปเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมเพราะงั้นมันไม่ทำร้ายเฉวงหรอกเพราะงั้นก็น่าจะมั่นใจได้ว่าเฉวงยังปลอดภัยอยู่อีกอย่างเฉวงมันตั้งใจเลือกทางนี้เองเราจะไปบังคับอะไรเขามากก็ไม่ได้
แต่พ่อมดเสื้อลายนิสัยไม่ดีนะครับเราก็ต้องบังคับเฉวงไม่ให้ไปทางนั้นดิ
นั่นน่ะสิเลือกตามใจได้ก็ดีอยู่แต่ว่าทางนั้นมันไม่ดีนะครูโย่ง
เออครูเข้าใจที่พวกเธอคิดนะแต่เป็ดเธอชอบกินอะไร
น้ำเขียวครับ
น้ำเขียวมันหวานมันอาจจะทำให้เธอเป็นเบาหวานได้นะอีกอย่างอาจจะเป็นสาเหตุของโรคกระดูกพรุนก็ได้เพราะงั้นครูเป็นห่วงเธอครูขอห้ามไม่ให้เธอกินเพราะว่ามันไม่ดี
ฝันไปเถอะ
นั่นไงปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น
ไม่ดีแล้วยังไงก็ผมอยากกิน
เออนั่นแหละเห็นไหมเธอก็รู้ว่าไม่ดีอ่ะแต่เธออยากจะกินครูก็ทำได้แค่เตือนเธอเท่านั้นแหละจะบังคับก็ไม่ได้ใช่ปะ
เออ ก็จริงอย่างที่ครูโย่งพูดนะเป็ด
ไอ้ควิกมาร้องขอชีวิตแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเฉวงแล้วเนาะเฉวงไม่เป็นไรอยู่แล้วล่ะ
เออก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วล่ะพอครูโย่งบอกมาแบบนี้นะค่อยสบายใจขึ้นหน่อย
เอออย่าไปเครียดสิวัยรุ่น
เออครูโย่งครับว่าจะถามตั้งแต่เมื่อกี้ละ
มีอะไรอีกนี่ห้องพักครูนะไม่ใช่ศาลาคนเศร้า
นี่ไงครูโย่งที่ผมสงสัยมีกระดาษแปะอยู่บนกระดานเต็มเลยมันเป็นกระดาษอะไรหรอ
อ๋อกระดาษเนี่ยนะกระดาษ quest ไง
กระดาษ quest
มันก็คือ quest นั่นแหละบอร์ด quest ถ้าเกิดว่าพวกเธออยากจะได้ตังค์นะอยากหารายได้เสริมก็นี่เลยมารับ quest ที่นี่
โหโรงเรียนเรามี quest ให้ทำด้วยเหรอ
เออมีมาได้สักพักแล้วมันเป็นระบบใหม่ที่ครูใหญ่เขาคิดขึ้นมาไงเพื่อนักเรียนคนไหนไม่มีตังค์กินหนม
quest คืออะไรล่ะเป็ด quest ก็คือภารกิจ
ถั่วต้มก็อย่างที่เป็ดพูด quest ก็คือภารกิจภารกิจที่มีผู้จ้างวานเขาอยากขอความช่วยเหลือเขาก็จะส่งคำร้องมาที่โรงเรียนนะแล้วครูก็จะเอามาติดประกาศให้เผื่อใครอยากจะช่วยเขา ส่วนเงินรางวัลเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าครูใหญ่เสกเงินได้อิจฉา skill ครูใหญ่จริงๆ
โหงี้ก็ดีเลยดิคะอย่างนี้เรารับ quest ทุกวันเลยก็ได้ดิไม่ต้องเรียนเลยเหรอเออที่ดาพูดแล้วเราก็คิดตามเลยไม่ต้องเรียนเลยใช่ไหมเนี่ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้ตังค์เยอะ
จะบ้าหรือไอเด็กพวกนี้ให้รับ quest ได้ทีละ quest ห้ามรับซ้อนแล้วระยะเวลาการทำ quest น่ะให้ทำเฉพาะตอนที่เลิกเรียนแล้วเท่านั้นการรับ quest เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการฝึก skill ของพวกเธอไปในตัวด้วยเป็นการช่วยชาวบ้านด้วยดีปะ
ผมว่าดีตรงที่ได้ตังค์นี่แหละครับ แล้วจะได้จริงไหมคะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูผมเด็กชายทามครับ
เออมันต้องเคาะประตูแบบนี้สิวะเด็กชายทรัมป์เข้ามาได้
นี่ประตูทุกบานในหมู่บ้านเราจะเป็นเสียงนี้หมดเลยเหรอ
สนิมกินบานพับประตูทั้งหมู่บ้าน
ครูโย่งครับผมจบ quest แล้วฮะไอ้ทามมึงก็รับ quest ด้วยเหรอก็เออดิกูหาตังค์ไปซื้อน่องไก่ค่าขนมมันไม่พอ
ไอ้จอขี้งกให้ตังลูกมาไม่พอใช้
อ้าวเฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ที่นอนนะเนี่ย
เออปล่อยเขานอนไปเหอะวันนี้เขาเหนื่อย
มันเหนื่อยหรือว่ามันเมาระเบิดกบทามมึงรับ quest อะไรไปวะตามหาไม้เท้าของลุงทาเคชิโหแบบนี้ก็ถือว่าเป็น quest ด้วยเหรอเอา quest มันมีหลายแบบแล้วแต่ว่า skill ของใครจะเหมาะไปทำแบบไหนแต่ว่า skill เรามันเป็นแนวรักษาแนว healing ไงก็เลยไม่รู้จะรับ quest อะไรก็เอาเนี้ยแหละง่ายดี
ทรัมป์เป็นเด็กที่ฉลาดเลือก
อ่านี่ครับครูโย่งลายเซ็นจากลุงทาเคชิรับรองว่าจบ quest แล้ว
เยี่ยมมากสุดยอดจบ quest จริงๆนี่ไม่ได้ปลอมลายเซ็นแกมาใช่ไหมเนี่ย
ไม่เชื่อครูโย่งก็โทรไปหาลุงทาเคชิสิ
เออครูพูดเล่นเชื่อของรางวัลจาก quest นี้ก็คือเงินจำนวน สองพัน บาทเอาไปใช้จ่ายได้เต็มที่
โห quest หาไม้เท้าได้สองพันเลยเหรอไอ้ยะทำไมได้ของรางวัลเยอะจังวะค่าตอบแทนนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับความยากของ quest มั้ง
ก็อย่างที่ทรัมป์บอกนั่นแหละ quest มันมีอยู่สามระดับมีระดับง่ายระดับปานกลางแล้วก็ quest ระดับยาก
แล้ว quest หาไม้เท้าของลุงทาเคชินี่มันอยู่ระดับไหนครับได้ตั้งสองพัน
ระดับปานกลาง
ฮะแค่หาไม้เท้านี่อยู่ระดับปานกลางเลยเหรอแล้ว quest ระดับง่ายจะง่ายขนาดไหนเนี่ยเรื่องนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะพอมาที่บอร์ด quest เห็น quest นี้มันได้ค่าตอบแทนสูงก็เลยเอาสุดยอดใครเป็นคนกำหนดระดับ quest วะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทรัมป์ครูโย่งบอกว่าสามารถทำ quest ได้เฉพาะตอนเลิกเรียนเท่านั้นนี่กูทำ quest นี้ตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งจะมายื่นเอาของรางวัลอ๋อเฮ้ยเหมือนทำการบ้านเลยรับ quest ปุ๊บแล้วก็ไปทำตอนเย็นเลิกเรียนนะพอตอนเช้าค่อยเอามาส่งแบบนี้ใช่ไหมมันก็ต้องแบบนั้นแหละกูไปก่อนนะจะเอาตังค์ไปซื้อกันดั้มกับน่องไก่ เฮ้ยธิดารับ quest กันเถอะ
เออเราว่าเราขอผ่านบ้านเรารวยอยู่แล้วอะ
อ้าวบ้านรวยก็เลยจะไม่ทำ quest เหรอแล้วเราจะทำกับใครล่ะเนี่ย
โอ้ยเป็ดคนอื่นเยอะแยะอีกอย่างเธอก็รับ quest ที่ทำคนเดียวก็ได้นี่
ทำ quest คนเดียวได้ตังค์คนเดียวถ้าทำไหวนะแต่ถ้าทำไม่ไหวก็ไปชวนคนอื่นมาช่วยแล้วก็หารกันครูว่านะเป็ดเธอลองดู quest ก่อนก็ได้ว่าไหนที่เธอสนใจ
quest ที่น่าสนใจเหลืออยู่สาม quest นี่มี quest อะไรบ้างครูโย่ง
อ๋อได้เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังพวกเธอมาช้าไปหน่อย quest ที่มันง่ายๆคนอื่นเขาเอาไปหมดแล้วเหลือแต่สาม quest นี้ก็จะเป็น quest ระดับง่ายระดับกลางแล้วก็ระดับยากอย่างละ quest เลย
ไล่มาเลยครับครูโย่ง
เฮ้ยฮะ ออกไปเฮ้ย
ไล่ quest ครูโย่งไม่ได้ไล่ไก่
อ่ะ quest ระดับง่ายก่อนผู้จ้างวานก็คือครูเองไปซื้อกาแฟมาให้ครูได้รางวัลตอบแทนห้าสิบบาท
โหแค่นี้ยังเอามาเป็น quest อีกทำไมไม่ไปซื้อเอง
เรื่องของผมครับต่อมา quest ระดับกลาง quest นี้มาจากครูใหญ่โดยตรงครูใหญ่อยากจะกินกระเพรานก
ครูใหญ่อยากจะกินกระเพรานกโอ้ยบ้าไปแล้วทำไมอยู่ดีๆอยากกินล่ะเนี่ย
จะสงสัยทำไมมันเป็นเรื่องของผู้จ้างวานเขาอย่าไปยุ่งไม่ทำไม่สนใจก็เลื่อนผ่านแค่นั้นแหละ
รางวัล quest คืออะไรคะ
ได้เงิน สามพัน พร้อมสมุดวิชาภาษาไทยหนึ่งเล่ม
เงินสามพันน่ะน่าสนนะแต่ว่าสมุดวิชาภาษาไทยนี่เอามาทำไมอ่ะ
เอาไว้ให้เธอถาม
อันนี้น่าสนใจนะเนี่ยแล้ว quest อีกอันหนึ่งล่ะครับ
อ๋อเป็น quest ระดับยากแต่ว่าเธอทำไม่ไหวหรอก
ครูโย่งรู้ได้ไงแล้วของรางวัลคืออะไรครับ
ของรางวัลของ quest นี้ก็คือได้เงินสดไป สองล้านห้าแสนบาทพร้อมกับตั๋วเครื่องบินเที่ยวรอบโลกหนึ่งชาติ
สุดยอดของรางวัลเยอะสุดยอด quest มันคืออะไรครูโย่ง
ก็บอกว่าเธอทำไม่ไหวไง
บอกมาก่อน
เออก็ได้ผู้จ้างวานเขาต้องการขนจมูกของพ่อมดเสื้อขาวสองเส้น เป็นไงล่ะสนใจไหม
ผมคิดว่าไม่น่าจะคุ้มกับชีวิตนะเนี่ย
ก็บอกแล้ว
ใครครับเนี่ยใครเป็นผู้จ้างวาน
ผู้จ้างวานปริศนาเขาไม่บอกชื่อแต่ว่าเขาทิ้งรหัสลับเอาไว้
รหัสลับว่าอะไรครับ
ไข่หนึ่งใบวางอยู่บนโต๊ะ
ชัดเจนนี่มันเทพปีศาจแน่ๆเทพปีศาจจะเอาขนจมูกลูกศิษย์ตัวเองไปทำอะไรเนี่ย
มันอาจจะว่างมั้งแต่เฮ้ยรู้ได้ไงว่าเป็นเทพปีศาจ
ผมรู้ละกันครูโย่ง เออถ้างั้นเอา quest ไหนดีนะ quest ระดับยากตัดทิ้งไปได้เลย
เราไม่เข้าร่วมนะ
รู้แล้วงั้นเอาครูโย่งครับผมเอา quest ระดับกลาง หากระเพรานกให้กับครูใหญ่
รับทราบแต่ว่า quest นี้ได้สิทธิพิเศษนะสามารถไปทำได้เลยเพราะว่าครูใหญ่หิวข้าว
ฮะอ้าวตั้งแต่แกมาติดป้ายประกาศ quest นี่แกยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่าตอนนี้เป็นลมตายไปแล้วล่ะ